ความลับที่ในญี่ปุ่นจะไม่ให้คนในประเทศรู้เด็ดขาด คนรวยในญี่ปุ่นไม่เคยใส่แว่นสายตายาว เพราะในโตเกียวมีการทดลอง การใส่แว่นสายตายาวเป็นเวลานานไม่เพียงทำให้เวียนหัว ยังทำให้ตาเจ็บและล้า ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมแว่นตารุ่นนี้ไว้ล่วงหน้า
นี่คือแว่นที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการเล่นมือถือ ดูทีวีและคอมพิวเตอร์ แว่นสายตายาวคุณภาพสูงป้องกันแสงสีฟ้า สายตาของคุณกี่องศา มันจะปรับเป็นองศานั้นโดยอัตโนมัติ ว้าว นี่มันสุดยอดมาก ผลลัพธ์ชัดเจนมาก
คุณลุงคุณป้าทุกท่านฟังให้ดี วันนี้ฉันขอแนะนำแว่นสายตายาวอัจฉริยะรุ่นอัปเกรด ไม่เหมือนกับแว่นทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ อ่านหนังสือพิมพ์ เล่นมือถือ แว่นเดียวก็เอาอยู่ ไม่ต้องถอดใส่แว่นสายตายาวอีกต่อไป เลนส์ความละเอียดสูงป้องกันแสงสีฟ้า ปกป้องดวงตาของเราไม่ให้เสียหายจากแสงสีฟ้า ไม่เลือกหน้าตา ใช้ได้ทั้งชายและหญิง ใส่แล้วดูมีเสน่ห์มาก ดูอ่อนวัย และมีหน้ามีตา คุณภาพเชื่อถือได้
เราสัญญาว่าสิ่งที่เห็นในวิดีโอคือคุณภาพที่คุณจะได้รับ สิ่งที่ได้รับจะเป็นคุณภาพเดียวกัน เพื่อนๆที่ชอบ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อได้เลย คุณยังไม่รู้ใช่ไหม แว่นสายตายาวที่พับได้ การออกแบบที่พับได้ทำให้มันเบาและกระทัดรัด และยังแข็งแรงมาก เลนส์ป้องกันแสงสีฟ้าใส่แล้วสบายมาก ไม่ว่าจะอ่านหนังสือเขียนหนังสือหรืออ่านหนังสือพิมพ์ ชัดเจนและสะดวกมาก ไม่ใช้ก็พับเก็บได้ ไม่ทำให้เลนส์เสียหาย พกพาสะดวก อันนี้ค่อนข้างแพง แว่นตาอันนี้ อย่าบอกว่าคุณเคยซื้อ คุณอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้ แว่นตานี้ถ้าซื้อที่ร้านค้าออฟไลน์ จะแพงมากๆๆๆ ส่งของก่อนจ่ายทีหลัง ส่งของก่อนจ่ายทีหลัง สั่งซื้อไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท ของแท้จากร้านค้า เราจะส่งของให้คุณก่อน คุณตรวจสอบของและพอใจแล้วค่อยจ่ายเงิน ไม่พอใจปฏิเสธการรับสินค้าได้ทันที ไม่ต้องเสียเงินสักบาท
แนะนำแว่นตาอัจฉริยะป้องกันแสงสีฟ้าให้ครอบครัว สายตาของคุณกี่องศา มันจะปรับเป็นองศานั้น แว่นเดียวใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยน คุณปู่คุณย่าก็ใช้ได้ ขาแว่น TR ใส่ได้ทั้งหน้ากลมหรือหน้าเล็ก ใส่สบายไม่หลุดง่าย เลนส์เป็นวัสดุเรซินความละเอียดสูง เคลือบป้องกันแสงสีฟ้า 8 ชั้น สามารถปกป้องดวงตาของเรา ใส่ได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ดูไกลดูใกล้แว่นเดียวเอาอยู่ สั่งซื้อตอนนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ถ้าพลาดไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโปรโมชั่นแบบนี้อีก ตั้งแต่ซื้อแว่นสายตายาวนี้ คุณปู่คุณย่ายิ้มแย้มทุกวัน เดินออกจากบ้านก็เห็นชัดเจน กดไลค์จะจัดส่งของให้ก่อน รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและสั่งซื้อ